กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ผมมานั่งคิด ว่าภาพของดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทม กำลังเด่นชัดขึ้น เป็นที่ยอมรับเป็นที่ไว้ใจของพี่น้องประชาชนไม่เฉพาะกรุงเทพมหานคร ภาพจากกรุงเทพคนต่างจังหวัดทุกจังหวัด ก็มีความไว้วางใจกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์จะเข้าไปทำหน้าที่ พลันที่ภาพ ชัชชาติเด่นชัด ภาพ อีกภาพหนึ่ง กลับทรุดลงทรุดลงทรุดลง นั่นคือภาพของนายกรัฐมนตรี ประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ชัชชาติเด่นประยุทธ์ทรุดรัฐบาลชุดนี้เปรียบกับ การบริหารแปดวันเก้าวันของดร.ชัชชาติไม่ได้ ประยุทธ์อยู่มาแปดปีชัชชาติทำงานแปดวันเฉือนกัน ห่างไกลกันลิบลับครับ จึงเป็นปัญหาว่า เราจะเอายังไงดีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะผมถือว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นตัวปัญหา เป็นตัวปัญหาของประเทศ ไล่ก็ไม่ไป เยาวชนคนหนุ่มสาวออกมาเคลื่อนไหว จับกุมคุมขัง ยัดข้อหาหนักๆไม่ให้ประกันตัว ไล่ไม่ออกทำอย่างไรก็ไม่ออกชี้ชัดไม่ออกอย่างเดียว จากการยึดอำนาจและปรับเขียนรัฐธรรมนูญ เอื้อประโยชน์ให้ตนเองเอาสองร้อยห้าสิบคนสวมายกมือให้ตนเองเป็นนายกรัฐมนตรี คราวนี้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งสุดท้ายนี่ครับ คิดว่าจะเป็นความหวัง คิดว่าจะยกมือแล้วคว่ำ แล้วกำจัดหรือไล่ประยุทธ์ออกไปซะ แต่ผมมานั่งคิดครับ พรรครัฐบาลยากที่จะเขาจะจะแตกแถว อย่าใช้ความพยายามไปดึงพรรครัฐบาลมาสนับสนุนฝ่ายค้านเลยครับ ฝ่ายค้านต้องมีข้อมูลที่ดีเท่านั้นเองฝ่ายรัฐบาลถึงจะมายกมือหรืองดออกเสียงได้ อย่างเช่นสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ที่ผ่านมาพรรคพลังธรรมงดออกเสียงในที่สุด รัฐบาลขณะนั้นก็ต้องยุบสภา ผมมาคิดว่าการที่จะ เอาคุณประยุทธ์ออกโดยรัฐธรรมนูญว่าครบแปดปี มีบัญญัติว่าจะดำรงตำแหน่งเกินแปดปีไม่ได้ศาลรัฐธรรมนูญเขาก็จะออกว่า รัฐธรรมนูญปีหกปีเนี้ยปีหกสิบเพิ่งใช้เขาเพิ่งเข้ามาปีหกสองจะนับแปดปีได้อย่างไรผมตีความนะ ศาลรัฐธรรมนูญคงคิดอย่างนั้นแหละคงช่วยคงอุ้มกัน ให้อยู่ครบวาระ เอ้าเมื่ออยู่ครบวาระ มีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหก และจะต้องมีการเลือกตั้งทั่วไป ผมว่าคราวนี้แหละครับ เป็นจังหวะโอกาสของพี่น้องประชาชนที่จะกำจัด คนที่เราไม่ชอบ เมื่อหย่อนบัตรครับนั่นคือหลักประหาร หย่อนไปประหารประยุทธ์หย่อนบัตรกำจัดประยุทธ์ หย่อนบัตรเลือกตั้งกำจัดประยุทธ์ ชัชชาติสิทธิพันธ์ทำเป็นตัวอย่างครับที่กรุงเทพมหานครเอาชนะอัศวิน เอาชนะสกลทีซึ่งเป็นลูกน้องหรือเป็นคนที่เผด็จการแต่งตั้งมาเป็นผู้ว่ากำจัดได้ครับโดยหย่อนบัตรหนึ่งล้าน สี่แสนคะแนน เมื่อเลือกตั้งทั่วไปผมเชื่อมั่นนะครับถ้าใช้ทฤษฎีของชัชชาติที่กรุงเทพมหานครแลนสไลด์ที่ต่างจังหวัดทุกๆจังหวัดไม่ยากครับ พร้อมใจกันหย่อนบัตรให้แลนสไลด์กำจัดประยุทธ์ออกจากเวทีทางการเมืองกำจัดสมุนบริวารของประยุทธ์ออกจากเวทีการเมืองครับเปิดทางให้ฝ่ายประชาธิปไตยผมคิดแบบนี้สุจริตใจจริงๆนะครับ กำจัดประยุทธ์ไม่ต้องใช้อาวุธยุทโธปกรณ์เพียงแต่หย่อนบัตรแล้วกำจัดประยุทธ์เสีย กำจัดประยุทธ์ออกจากเวทีการเมืองพอได้แล้วครับ คุณประยุทธ์พอได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องเอาปืนไปยิงไม่จำเป็นเอารถถังไปยึดอำนาจหย่อนบัตรนั่นคืออำนาจคืนมาสู่ประชาชนผมหวังอย่างนั้นจริงๆครับ ผมหวังว่าแลนสไลด์ของเพื่อไทยจะปรากฏเป็นจริงจากพี่น้องประชาชนให้การสนับสนุนเป็นเอกภาพครับขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ